สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับวิดีโอนี้เนี่ยก็ตามชื่อคลิปที่ทุกคนเห็นนะครับ เราจะพาบินจากกรุงเทพไปสิงคโปร์นะครับกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์ส แต่ว่าบางกอกแอร์เวย์สนั้นไม่ได้มีเที่ยวบินตรงจากกรุงเทพไปสิงคโปร์นะครับ เราเนี่ยจะใช้วิธีการเดินทางกรุงเทพสมุยนะครับ แล้วก็จากสมุยเนี่ยบินตรงเข้าสิงคโปร์เพราะว่าบางกอกแอร์เวย์สเขามีเที่ยวบินตรงเชื่อมสมุยกับสิงคโปร์เนี่ยถึง 2 เที่ยวบินต่อวัน การเดินทางในครั้งนี้เนี่ยเราเดินทางโดยชั้นธุรกิจของบางกอกแอร์เวย์สนะครับที่เขามีชื่อเรียกว่า Blue Ribbon Club Class นะครับทั้ง 2 ขาทั้งขาแรกจากสุวรรณภูมิไปสมุย แล้วก็ขาที่ 2 จากสมุยเข้าสิงคโปร์ด้วย เราก็มาเช็คอินที่เคาน์เตอร์เช็คอินของบางกอกแอร์เวย์สที่ Row F ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับจะมีเคาน์เตอร์เช็คอินเฉพาะของผู้โดยสารชั้นธุรกิจแยกไว้ให้ต่างหากนะครับ คราวนี้เนี่ยตั๋วเราแยกกันเป็น 2 ใบนะครับ แล้วก็เป็นการเดินทางผสมระหว่างในประเทศกับต่างประเทศด้วย เราจะไม่ได้เช็ค through นะครับ เราจะเช็คอินขาแรกเนี่ยที่สุวรรณภูมิได้แค่ถึงแค่สมุยนะครับ ก็ได้ boarding pass มาแค่ใบเดียวก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอไปถึงสมุยเนี่ยจะรับกระเป๋า แล้วก็ไปเช็คอินอีกรอบนะครับ เที่ยวบินแรกของเราในวันนี้นะครับ PG 127ครับจากกรุงเทพสุวรรณภูมิไปยังสมุยนะครับ เราก็เช็คอินเรียบร้อยนะครับ โหลดกระเป๋าเรียบร้อย แล้วก็เข้ามาอยู่ในส่วนของผู้โดยสารขาออกภายในประเทศที่สุวรรณภูมิครับ มาที่ลาวส์ครับหรือว่าห้องรับรองของ Bangkok Airways ที่เป็นห้องรับรองสำหรับผู้โดยสารชั้นธุรกิจครับ Blue Ribbon Club Lounge ครับ อันนี้จะแยกต่างหากจากห้องรับรองสำหรับผู้โดยสารชั้นประหยัดทั่วไปที่ชื่อว่า Boutique Lounge ครับ ซึ่งใน Blue Ribbon Club Lounge ก็มีอาหารการกินเยอะแยะนะครับ นอกเหนือจากข้าวต้มมัดแล้วครับที่ Blue Ribbon Club Lounge เนี่ยยังมีขนมใส่ไส้นะครับ แล้วก็ขนมต้มด้วยนะครับ รวมถึงตัวเลือกเครื่องดื่มต่างๆ มากมายนะครับ พวกอาหารร้อนต่างๆ ก็มีนะครับ เช้าแบบนี้ก็ข้าวต้มหมูเห็ดหอมนะครับกับเกี๊ยวน้ำกุ้งนะครับ รับประทานพร้อมกับขนมต่างๆนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มน้ำใบข้าวก็อร่อยนะครับ สุขภาพดีด้วยครับ สีเขียวๆนั่นคือน้ำใบข้าวจากโครงการที่สนามบินสุโขทัยนะครับ จากลาวส์ก็ได้เวลามาที่ gate ครับ เที่ยวบินของเราในวันนี้ครับ PG 127นะครับกำหนดออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเวลา9โมง20 นาทีในตอนสายๆนะครับ โดยใช้เครื่องบินแบบ Airbus A319 ครับลำที่มีห้องโดยสารชั้นธุรกิจลำนี้นะครับ มีอยู่แค่ 4 ลำในฝูงบินของ Bangkok Airways ครับที่ Airbus A319 เนี่ยจะมีห้องโดยสารชั้นธุรกิจโดยเฉพาะนะครับ เข้ามาอยู่บนเครื่องบินแล้วนะครับ ชั้นธุรกิจเนี่ยก็จะเรียกขึ้นเครื่องก่อนนะครับ หรือว่าขึ้นเครื่องได้ตามอัธยาศัย ห้องโดยสารชั้นธุรกิจบน Airbus A319 ของ Bangkok Airways มีทั้งหมด 12 ที่นั่งนะครับ จัดที่นั่งอยู่บริเวณส่วนหน้าสุดของเครื่องบิน จัดที่นั่งแบบ 2-2 นะครับ อยู่ 3 แถวแรก เมื่อมานั่งที่ที่นั่งนะครับ พนักงานต้อนรับเครื่องบินก็จะมาถามว่าอยากรับเครื่องดื่มอะไรไหมก่อนออกเดินทางนะครับ ก็จะมีตัวเลือกน้ำผลไม้นะครับ แล้วก็น้ำเปล่านะครับ เราเลือกรับน้ำเปล่ามา แล้วก็ให้บริการผ้าเย็นนะครับ ซึ่งจะอยู่ในซองพลาสติกแบบที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ ตอนนี้เครื่องบินก็รอวิ่งขึ้นจากทางวิ่งของสนามบินสุวรรณภูมินะครับ Airbus A319 ของ Bangkok Airways ในเที่ยวบิน PG 127 นะครับ ก็พาเราบินขึ้นจากสนามบินสุวรรณภูมิครับ โดยจะใช้เวลาเดินทาง 1 ชั่วโมงนะครับ โดยประมาณเพื่อบินไปยังสนามบินสมุยนะครับ เส้นทางระหว่างกรุงเทพสุวรรณภูมิกับสมุยเนี่ยก็เป็นเส้นทางภายในประเทศเส้นทางเดียวของ Bangkok Airways ในปัจจุบันครับที่จะมีชั้นธุรกิจให้บริการนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีทุกเที่ยวบินครับมีเฉพาะบางเที่ยวบินในแต่ละวันนะครับที่จะมีชั้นธุรกิจให้บริการบนเครื่องบินแบบ Airbus A319 ลำที่ติดตั้งห้องโดยสารชั้นธุรกิจนะครับ วันนี้เครื่องบินใช้ทางวิ่งทิศ01นะครับหรือว่าบินโดยวิ่งขึ้นจากทางทิศใต้ไปยังทิศเหนือก่อนนะครับ เมื่อเครื่องบินขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจึงจะเลี้ยววกกลับลงไปยังทิศใต้อีกครั้งนะครับทำให้ระหว่างทางเนี่ยหลังจากออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเราบินผ่านเหนือสุวรรณภูมิอีกครั้งนะครับ ก่อนที่จะมุ่งหน้าออกอ่าวไทยลงใต้ไปยังสมุยครับ เดี๋ยวภาพหน้าตาที่นั่งนะครับ แล้วก็ภาพบรรยากาศในห้องโดยสารชั้นธุรกิจบน Airbus A319 ของ Bangkok Airways เนี่ยเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูอีกทีในเที่ยวบินจากสมุยไปสิงคโปร์นะครับ เพราะว่าก็ใช้เครื่องบินรุ่นเดียวกันนะครับ config เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ในเที่ยวบินแรกของเรานะครับจากสุวรรณภูมิไปสมุยเนี่ยสัญญารัดเข็มขัดดับลงแล้วนะครับ แล้วก็พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็รีบมาบริการอาหารนะครับ ซึ่งเป็นอาหารมื้อเช้านะครับในเที่ยวบินนี้ออกเดินทางตอนสายๆจากสุวรรณภูมินะครับสำหรับบนเที่ยวบินภายในประเทศนั้น แม้จะเป็นชั้นธุรกิจอาหารก็ไม่มีตัวเลือกนะครับ มี choice เดียวนะครับ ยกเว้นจะมีการระบุข้อจำกัดด้านศาสนาหรือสุขภาพมาล่วงหน้านะครับ ก็จะมีอาหารพิเศษขึ้นมา อาหารวันนี้เป็นไข่นะครับ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับมันฝรั่ง แล้วก็มีกุนเชียงไก่ไส้กรอกไก่นะครับ เป็นอาหารเช้านะครับ มีโยเกิร์ต มีผลไม้ มีครัวซองเสิร์ฟมาให้ในถาดนะครับ และในห่อผ้าที่ผูกโบสีน้ำเงินนะครับ หรือว่า blue ribbon เนี่ย ก็คือผ้าที่เป็น napkin นะครับ แล้วก็บรรดาเครื่องใช้ช้อนมีดส้อมต่างๆนะครับ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินจะมีการถามตัวเลือกว่าจะรับประทานอาหารคู่กับชากาแฟหรือว่าเครื่องดื่มอะไรล่วงหน้านะครับ แล้วก็จะยกมาเสิร์ฟพร้อมกันในถาดเลยนะครับ เพราะว่าเที่ยวบินก็ค่อนข้างสั้นครับ แล้วก็รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ ก็ลุกไปดูห้องน้ำหน่อยนะครับสำหรับบน Airbus A319 ที่มีห้องโดยสารชั้นธุรกิจนั้นเมื่อมีการให้บริการเนี่ยจะมีการปิดม่านที่คั่นระหว่างชั้นธุรกิจกับชั้นประหยัดนะครับ ห้องโดยสารส่วนหน้าสุดของเครื่องบินเนี่ยก็จะมีห้องน้ำอยู่1ห้องนะครับสำหรับผู้โดยสารชั้นธุรกิจโดยเฉพาะนะครับ เครื่องบินใช้เวลาเดินทางบินอยู่บนอากาศมา 1 ชั่วโมงกับอีก 1 นาทีนะครับ ก็มาลงจอดที่สนามบินสมุยนะครับ ท่ามกลางสายฝนนะครับในช่วงสายๆของวันนี้ เอาละครับ ถึงสมุยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงจากเครื่องครับ เข้าไปที่อาคารผู้โดยสาร แล้วเดี๋ยวไปผ่านกระบวนการขาเข้าภายในประเทศตามปกตินะครับ แล้วเดี๋ยวไปเช็คอิน flight ต่อไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว
ตอนที่ลงจากเครื่องเนี่ยผู้โดยสารชั้นธุรกิจนะครับที่เดินทางมาร่วมกันในห้องโดยสาร ซึ่ง flight นี้มีประมาณสัก 7-8 คนเนี่ยจะมีรถมารับ 1 คันโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็จะออกเดินทางไปก่อนครับ เข้าไปที่อาคารผู้โดยสารก่อน ซึ่งเราก็นั่งรถที่มารับจากเครื่องบินนะครับ เข้ามาที่อาคารผู้โดยสารนะครับ ในฝั่งของผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศนะครับ ที่สนามบินสมุยนะครับ แล้วก็มารอรับกระเป๋าของเราที่สายพานรับกระเป๋านะครับ โดยที่ผู้โดยสารที่เดินทางในชั้นธุรกิจนั้นที่กระเป๋าของเราจะมีการติดแท็ก priority นะครับ ซึ่งจะมีการลำเลียงกระเป๋าออกมาก่อนที่สายพานเมื่อเดินทางมาถึงปลายทางนะครับ ถึงสนามบินสมุยครับ สนามบินสวยๆกลางอ่าวไทย เราเพิ่งทำรีวิวอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นการเดินทางในเส้นทางบินใหม่ครับ ดอนเมืองสมุยครับ กับบางกอกแอร์เวย์สเพิ่งลงไปไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะครับ ใครยังไม่ได้ชมเนี่ยก็ย้อนไปชมกันได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเดินไปที่ส่วนของฝั่งผู้โดยสารขาออกนะครับ เพื่อไปเช็คอินอีกเที่ยวบินหนึ่งของเรานะครับ เพื่อจะบินต่อจากสมุยไปสิงคโปร์นะครับ และเราก็มาอยู่ส่วนของอาคารเช็คอินนะครับ ที่ฝั่งผู้โดยสารขาออกนะครับ ที่สนามบินสมุยนะครับ ก็มาเช็คอินที่เคาน์เตอร์สำหรับผู้โดยสารที่เดินทางในชั้น Blue Ribbon Club Class นะครับ ก็มีเคาน์เตอร์เช็คอินพิเศษครับสำหรับผู้โดยสารที่เดินทางในชั้นธุรกิจ แล้วก็เช็คอินนะครับโหลดกระเป๋าคราวนี้เช็คอินไปสิงคโปร์นะครับโหลดกระเป๋าใบเดิมที่เพิ่งรับจากสายพานมาเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็รับ boarding pass ครับการเดินทางบินไปต่างประเทศจากสนามบินสมุยนะครับ บินไปสิงคโปร์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันครับ เช็คอินเสร็จแล้วนะครับได้ boarding pass มาแล้วเนี่ยก็เดินย้อนกลับไปทางส่วนของทางเข้า gate ผู้โดยสารขาออกนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราเดินทางในเที่ยวบินระหว่างประเทศออกจากสมุยนะครับ ก็จะใช้ gate 6 หรือว่า gate 7 นะครับ ซึ่งเป็น gate ในส่วนของฝั่งผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะครับ ก็จะมีป้ายบอกนะครับว่าให้เดินตรงไปเรื่อยๆก่อนนะครับ จริงๆก็คือเดินย้อนไปแถวๆฝั่งผู้โดยสารขาเข้าที่เราเพิ่งลงมานะครับ ก็จะมีทางเข้าไปยังส่วนของห้องผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศของสนามบินสมุยนะครับ ก็ผ่านตม.ขาออกจากประเทศไทยที่สมุยนะครับ แล้วก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่ของห้องผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ ปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเป็นเที่ยวบินตรงที่เชื่อมสมุยกับต่างประเทศเลยนะครับ ก็จะมีเส้นทาง สมุยสิงคโปร์นะครับทำการบิน 2 เที่ยวบินต่อวันครับแล้วก็สมุยฮ่องกงก็มีให้บริการเช่นกันครับนอกเหนือจากนั้นครับผู้โดยสารที่เดินทาง แบบที่จะไปต่อเครื่องเที่ยวบินระหว่างประเทศนะครับแล้วก็มีเช็คอิน through จากสมุยไปเลยก็ทำได้เช่นกันนะครับเช่นจากสมุยเนี่ยบินไปสุวรรณภูมินะครับแล้วเดี๋ยวต่อเครื่องไปต่างประเทศหรือว่าบินไปภูเก็ตแล้วเดี๋ยวต่อเครื่องไปต่างประเทศต่อนะครับก็จะมีการเช็ค through นะครับแล้วก็เป็นผู้โดยสาร CAQ นะครับหรือว่าผ่านด่านตรวจตม.ตั้งแต่ที่สนามบินสมุยนะครับแล้วก็จะเข้ามาอยู่ในห้องฝั่งผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศตรงนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวไปต่อเครื่องระหว่างประเทศต่อที่สุวรรณภูมิหรือว่าภูเก็ตได้เลย สำหรับห้องรับรองสำหรับผู้โดยสารชั้นธุรกิจครับ Blue Ribbon Club Lounge ที่สนามบินสมุยในส่วนของผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศครับก็อยู่หลังตม.นะครับผ่านตม.ปุ๊บเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะเจอกับลาวส์ที่มีน้องหมีน่ารักนะครับยืนต้อนรับอยู่นะครับ ซึ่งในลาวส์ก็จะมีอาหารต่างๆครับขนมของว่างมากมายครับรวมถึงมีเมนูรายการอาหารและเครื่องดื่มครับที่สามารถแจ้งกับพนักงานต้อนรับที่ลาวส์ครับให้นำมาเสิร์ฟเราได้นะครับ อย่างในวันนี้นะครับเราก็มีเวลารออยู่นานพอสมควรครับก็รับเป็นข้าวกับต้มข่าไก่นะครับ แล้วก็มีพวกขนมจีบซาลาเปาเครื่องดื่มต่างๆครับมารับประทานระหว่างรอเที่ยวบิน ที่ฝั่งขาออกระหว่างประเทศของสนามบินสมุยนั้นก็ยังมีร้านค้าดิวตี้ฟรีนะครับมีพื้นที่ดิวตี้ฟรีอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็สำหรับผู้โดยสารทั่วไปนะครับที่เดินทางในชั้นประหยัดเนี่ย ก็สามารถมาใช้บริการที่มุมอาหารว่างและเครื่องดื่มครับ Courtesy Corner ตรงนี้นะครับ ก็บริการให้แก่ผู้โดยสารทุกคนครับที่เดินทางกับบางกอกแอร์เวย์สออกจากสนามบินสมุยนะครับ เครื่องบินที่จะพาเราบินไปสิงคโปร์นั้นลงมาแล้วนะครับเดินทางมาจากกรุงเทพในเที่ยวบิน PG 135 นะครับ เป็น Airbus A319 อีกลำหนึ่งนะครับแต่ว่าลวดลายเหมือนกับลำที่เรานั่งมาเมื่อสักครู่นะครับ A319 ของ Bangkok Airways ที่มีลายแล้วก็สีสันแบบนี้นะครับคือ A319 ที่มีห้องโดยสารทั้งชั้นธุรกิจแล้วก็ชั้นประหยัดนะครับ ก็แวะมาเข้าห้องน้ำครับห้องน้ำก็ ตกแต่งสีสันสวยงามครับสำหรับสนามบินสมุยนะครับมีความสวยงามอยู่ทุกๆมุมของสนามบินนะครับ เที่ยวบินของเราในวันนี้ครับ PG 963นะครับออกเดินทางจากสมุยบินตรงไปสิงคโปร์ครับออกเดินทางเวลา 13:25 น.นะครับ สำหรับผู้โดยสารที่เดินทางในชั้นธุรกิจนะครับเมื่อเรียกขึ้นเครื่องเนี่ยพนักงานจะบอกว่าให้เรามาที่รถกอล์ฟแบบนี้ครับจะมีรถแยกต่างหาก1คันนะครับ ซึ่งรถก็จะขับพาเฉพาะผู้โดยสารชั้นธุรกิจนะครับ ให้มาที่เครื่องบินก่อนครับมาขึ้นเครื่องก่อน เดี๋ยวตามไปขึ้นเครื่องกันเลยครับ
หมายเลขที่นั่ง 2F เชิญค่ะ ซ้ายมือเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
หลังจากมาขึ้นเครื่องก่อนครับก็มีเวลานะครับเลยได้ถ่ายภาพห้องโดยสารทั้งส่วนของชั้นธุรกิจครับที่อยู่ด้านหน้าสุดของเครื่องบินครับแล้วก็จะมี partition กั้นนะครับแล้วก็ถัดไปก็จะเป็น ห้องโดยสารสำหรับผู้โดยสารชั้นประหยัดครับบน Airbus A319 ในเวอร์ชันนี้ของ Bangkok Airways นะครับ แวะเก็บภาพ2แชะนะครับก็มานั่งประจำที่ที่นั่งของเราครับวันนี้นั่งที่นั่งหมายเลข 2F นะครับเป็นแท่งริมหน้าต่างด้านขวานะครับในแถว2ของเครื่องบินนะครับ แล้วก็เมื่อนั่งประจำที่เนี่ยพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็จะมาถามว่ารับเครื่องดื่มอะไรก่อนออกเดินทางนะครับ ก็จะมีน้ำผลไม้น้ำเปล่าอะไรต่างๆนะครับ ก็รับเป็นน้ำส้มมา
ซึ่งจะเดินทางไปยังท่าอากาศยานสิงคโปร์ชางงี โดยใช้เวลาบิน 1 ชั่วโมง 35 นาทีค่ะ Airways Flight PG 963 bound for Singapore Changi Airport. Our flight time will be 1 hour and 35 minutes.
แล้วก็มีบริการผ้าเย็นในซองเช่นเดิมนะครับก่อนออกเดินทาง สำหรับการเดินทางในชั้นธุรกิจในเที่ยวบินระหว่างประเทศจากสมุยไปสิงคโปร์นั้นจะมีเล่มเมนูมาให้เราดูตัวเลือกรายการอาหารและเครื่องดื่มด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับอาหารจานหลักนั้นจะมีตัวเลือกให้เราเลือกได้2 ช้อยส์มี2ตัวเลือก ซึ่งในช่วงก่อนออกเดินทางครับระหว่างที่รอผู้โดยสารที่เหลือทยอยขึ้นเครื่องเนี่ยพนักงานต้อนรับเครื่องบินก็จะมาสอบถามนะครับว่าจะเลือกตัวเลือกอะไรสำหรับอาหารจานหลักนะครับ แล้วก็เลือกรับประทานคู่กับเครื่องดื่มอะไรนะครับ และตอนนี้เที่ยวบิน PG 963 ครับก็พร้อมออกเดินทางจากสมุยไปยังสิงคโปร์แล้วครับ จากมุมมองที่หน้าต่างของเรานะครับมองออกไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะเห็นวัดเขาหัวจุกนะครับอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของเกาะสมุยนะครับแล้วก็เมื่อเครื่องบินบินขึ้นมาเนี่ยจะบินผ่านเหนือบริเวณหาดเฉวงนะครับก็จะเห็นพลุเฉวงนะครับแล้วก็ย่านชุมชนย่านแหล่งท่องเที่ยวชายหาดเฉวงนะครับ แม้ว่าวันนี้เนี่ยฟ้าอาจจะไม่ค่อยมีสีสันที่สดใสนะครับเมฆเยอะไปหน่อยแต่ว่าความสวยงามของทะเลไทยแล้วก็ชายหาดที่สมุยก็ยังสวยงามนะครับ
ท่านผู้โดยสารครับในนามของสายการบินบางกอกแอร์เวย์สเอเชียสมูจิกแอร์ไลน์และสายการบินร่วม กัปตันวิทันยูหัวหน้าพนักงานต้อนรับผู้โดยสารและลูกเรือทุกคนยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านสู่การบริการบนเที่ยวบินนี้ครับ เพื่อความปลอดภัยเราขอแนะนำให้ท่านรัดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลาและกรุณางดสูบบุหรี่ทั้งในห้องโดยสารและในห้องน้ำครับ อีกสักครู่เราจะบริการอาหารและเครื่องดื่มให้แก่ท่าน นิตยสารฟ้าไทยและนิตยสารไฟวาไรตี้จะมีกระเป๋า
เมื่อเครื่องบินไต่ระดับเรียบร้อยนะครับสัญญารัดเข็มขัดดับลงเนี่ยพนักงานต้อนรับเครื่องบินก็จะมาปิดม่านครับที่กั้นระหว่างห้องโดยสารชั้นธุรกิจกับห้องโดยสารชั้นประหยัด และนี่คือบรรยากาศของที่นั่งในห้องโดยสารชั้นธุรกิจนะครับทั้งหมด 12 ที่นั่ง กำหนดการตามตารางของเที่ยวบินของเรานะครับ PG 963เนี่ยคือออกจากสมุยตอนบ่ายโมง 25นะครับ แล้วก็ไปถึงสิงคโปร์ตอน 4 โมง 20 นาทีนะครับ โดยที่เวลาที่สิงคโปร์จะเร็วกว่าที่สมุยอยู่ 1 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าเวลาเดินทางจริงๆบนอากาศเนี่ยประมาณแค่ 1 ชั่วโมง 40 นาทีแค่นั้นนะครับ ได้เวลาบริการอาหารนะครับ เราก็เปิดโต๊ะออกมานะครับ ซึ่งโต๊ะจะพับเก็บไว้อยู่ที่บริเวณที่วางแขนของเรานะครับ แล้วก็พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็จะมาปูผ้าให้นะครับ แล้วก็ยกถาดอาหารมาเสิร์ฟนะครับ จริงๆเที่ยวบินก็ไม่นานมากครับ บินแค่ประมาณไม่ถึง 2 ชั่วโมงนะครับ อาหารก็จะเสิร์ฟเป็น 3 คอร์สมาพร้อมกันในถาดเดียวนะครับ Appetizer นั้นคือสลัดฮาวายกุ้งนะครับ แล้วก็มีอาหารจานหลักซึ่งมีตัวเลือก 2 ตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกของเราเนี่ยเป็นไก่นะครับ ไก่อบซอสเกรวี่มัสตาร์ดเสิร์ฟพร้อมมันฝรั่งอบพาสลีย์ อีกตัวเลือกหนึ่งที่ไม่ได้เลือกมาเป็นเนื้อนะครับ เป็นเนื้อผัดพริกแห้งนะครับ เสิร์ฟพร้อมผัดหมี่ซั่ว ส่วนของหวานนั้นเป็นเค้กมะนาวนะครับ เลมอนเค้ก ส่วนเครื่องดื่มนั้นก็มี list ไว้หลายรายการในเมนูนะครับ ทั้งชากาแฟ soft drink น้ำผลไม้ต่างๆนะครับ รวมถึงตัวเลือกที่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หลายประเภทด้วยนะครับ รับประทานอาหารเสร็จก็มาสำรวจห้องน้ำครับบนเที่ยวบินนี้ก็อยู่ส่วนหน้าสุดของเครื่องบินนะครับ เป็นห้องน้ำเฉพาะ สำหรับผู้โดยสารชั้นธุรกิจนะครับ และนี่คือหน้าตาเก้าอี้นะครับสำหรับชั้นธุรกิจนะครับ เป็นเก้าอี้แบบที่ปรับเอนได้นะครับ ไม่ถึงกับเป็นเตียงนอนราบนะครับ แต่ว่าก็ปรับเอนได้เยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งที่ข้างๆที่นั่งของเราครับ ตรงที่วางแขนเนี่ยจะมีปุ่มให้ปรับนะครับ ปรับได้ 4 ฟังก์ชันครับ คือปรับเอนนะครับ ปรับเบาะ ปรับยืดที่พักขาออกมานะครับ แล้วก็ปรับยืดที่วางเท้าเพิ่มนะครับ ก็ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี ไฟนะครับ เป็นโคมไฟส่วนตัวไว้อ่านหนังสือด้วยครับ อยู่ที่ที่นั่งของแต่ละที่นั่งนะครับ ก็เมื่อเอนสุดๆ ยืดสุดๆ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากรับประทานอาหารเสร็จนะครับ ถ้าเกิดไม่หลับพักผ่อนนะครับ จะนั่งอ่านหนังสือจะทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็มีบริการถั่วนะครับ พร้อมกับเครื่องดื่มเพิ่มเติมนะครับ ทั้งชาร้อนนะครับ หรือว่าพวกน้ำอัดลมต่างๆครับ ก็แจ้งกับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินได้เลยนะครับ สำหรับในเที่ยวบินนี้นั้น ระหว่างการเดินทางจากสมุยไปสิงคโปร์ เครื่องบินใช้เวลาบนอากาศไป 1 ชั่วโมง 41 นาทีนะครับ แล้วก็จะมีนิตยสารนะครับ นิตยสารของ Bangkok Airways นิตยสารฟ้าไทยอยู่ในกระเป๋าหน้าที่นั่งพร้อมกับรายการสินค้านะครับ In Flight Variety ตอนนี้ก็ใกล้เดินทางถึงที่สิงคโปร์แล้วนะครับ สำหรับการเดินทางในครั้งนี้เนี่ยก็สืบเนื่องมาจากว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรายการสะสมคะแนน Flyer Bonus ของ Bangkok Airways เนี่ยเขามีรายการโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ในโอกาสครบรอบ 55 ปีของสายการบิน Bangkok Airways ก็เลยใช้คะแนนในการแลกตั๋วเครื่องบินเนี่ยลดถึง 55% ครับ เราก็เลยอยากลองประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ นำคะแนน Flyer Bonus ไปแลกเป็นตั๋วในการเดินทางครั้งนี้นะครับ จากกรุงเทพไปสมุยนะครับ แล้วก็จากสมุยบินต่อมาที่สิงคโปร์ แล้วก็ได้ นำบรรยากาศการเดินทางในชั้นธุรกิจนะครับ หรือว่า Blue Ribbon Club Class ของ Bangkok Airways ในเส้นทางทั้งภายในประเทศนะครับ แล้วก็เส้นทางระหว่างประเทศมาให้ชมกัน ตอนนี้เราก็กำลังจะถึงที่สนามบินสิงคโปร์ชางงีแล้วครับ เห็นเรือมากมายอยู่ในทะเลแบบนี้นะครับ ก็รู้เลยว่ากำลังจะเดินทางมาถึงที่สิงคโปร์นะครับ เมืองท่าสำคัญในการขนส่งทางทะเลนะครับ เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศขณะที่เครื่องบิน Airbus A319 ของ Bangkok Airways นะครับในเที่ยวบิน PG 963 จากสนามบินสมุยนะครับ บินตรงมายังสิงคโปร์ลงจอดกันครับ
Ladies and gentlemen, we have now landed at Singapore Changi International Airport. The local time is now 11 minutes past 4, which is 1 hour ahead of Thailand time. Please remain.
เที่ยวบินของเรานะครับเดินทางมาถึงที่สนามบินสิงคโปร์ชางงีในเวลา บ่าย4โมง10นาทีนะครับตามเวลาที่สิงคโปร์ซึ่งจะเร็วกว่าเวลาที่สมุยอยู่ 1 ชั่วโมงนะครับโดยบินมาบนอากาศเป็นเวลา 1 ชั่วโมง 41 นาที
ขอบคุณมากนะคะเที่ยวให้สนุกนะคะ
ที่สนามบินสิงคโปร์ชางงีนั้นเที่ยวบินของบางกอกแอร์เวย์สจะให้บริการที่เทอร์มินอล 1 นะครับอาคารผู้โดยสาร T1 ของสนามบินสิงคโปร์ชางงี นี่ก็เป็นหน้าตาของ Airbus A319 ของ Bangkok Airways ครับที่บินพาเรามาส่งนะครับจากสมุยมาสิงคโปร์แล้วก็มีให้บริการเที่ยวบินระหว่างสมุยสิงคโปร์เนี่ยถึง 2 เที่ยวบินต่อวันนะครับ ก็ไป ทางผู้โดยสารขาเข้านะครับไปผ่านด่านตม.เข้าสิงคโปร์นะครับคนไทยพาสปอร์ตไทยใช้ auto gate ได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องขอวีซ่านะครับเข้าสิงคโปร์พำนักอยู่ได้ 30 วันเพื่อการเยี่ยมเยือนและการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ไปรับกระเป๋านะครับกระเป๋าของเราจากเที่ยวบิน PG 963 จากสมุยก็ถูกลำเลียงออกมาก่อนครับสำหรับผู้โดยสารชั้นธุรกิจ รับกระเป๋าเรียบร้อยเราก็เดินทางเข้าสู่ย่านใจกลางเมืองสิงคโปร์กันครับ หลายๆคนคงจะรู้จักชื่อเสียงของสิงคโปร์อยู่แล้วนะครับ เป็นหนึ่งประเทศหนึ่งเมืองในอาเซียนที่มีแหล่งท่องเที่ยวน่าสนใจนะครับ มีกิจกรรมต่างๆ มากมายนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของคนไทยนะครับ ก็เที่ยวบินตรงเชื่อมสมุยกับสิงคโปร์ครับ นอกเหนือจากอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ จากประเทศต่างๆ ให้สามารถเดินทางเข้าสู่สมุยได้ง่ายขึ้นครับ คนที่อยู่สมุยนะครับจะมาเที่ยวมาทำธุระที่สิงคโปร์ก็บินตรงมากับบางกอกแอร์เวย์สได้นะครับ สำหรับการเดินทางในทริปนี้นะครับ เราก็ใช้เวลามาพักผ่อนท่องเที่ยวอยู่ในสิงคโปร์นะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ